สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับ ผ่านมุมมองบริการเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะ หลายครั้งนะ ผมนั่งนึกถึงนะ อดีตนะของตนเองนะครับที่เคยทำงานนะครับเป็นวิศวกรไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เป็นผู้วางระบบนะครับ พวกบริหารคุณภาพนะหรือพวกระบบ ไอ เอส โอ เก้าพัน นั่นเองนะ พอนึกถึงไป นะครับถึงสิ่งต่างๆนานาที่ผ่านมานะ บางคนคิดว่านึกแบบนี้นี่ฟุ้งซ่านหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะ นึกยามที่เรามีเวลาว่างนะครับ เราก็มองนะเทียบกับสิ่งปัจจุบันที่เราทำอยู่ นะเราก็จะมองว่าเออเรามาถึงจุดนี้นะได้อย่างไรนะจากวิศวกรไฟฟ้านะครับจาก ผู้จัดการวางระบบบริหารคุณภาพนะมาสู่นะครับ นักพัฒนากระบวนการคิด นะครับมาสู่นักพูดนะนักวิชาการอิสระ นะที่วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมนะครับ รู้สึก นะ พึงพอใจนะในสิ่งที่ผมทำในปัจจุบันก็คือความสุข นะการทำงานที่มีความสุขนะก็คือทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำ นะซึ่งปัจจุบันนี้นะผมก็ใช้หลักการนี้แหละครับนะ จากอดีตที่เคยทำงานเป็นวิศวกรไฟฟ้านะครับเป็นผู้จัดการที่วางระบบบริหารคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพัน นะ ผันตนเองนะมาทำงานพัฒนากระบวนการคิดเยาวชน ทุกวันนี้ก็มา พูดนะครับเป็นนักพูดอิสระนะเป็นนักวิชาการอิสระ ที่มองผ่านมุมมองบูรณาการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองภูมิรัฐศาสตร์โลก สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือความสุข นะความเป็นอิสระนะที่ผมจะพูดนะที่จะ ได้ให้วิทยาทานนะครับความรู้แก่สังคมนะแก่ผู้รับชมโดยทั่วไป และก็หลายท่านก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์นะครับในการปกป้องตนเองและครอบครัวและเป็นแนวทางนะครับในการดำเนินชีวิตได้ ผมนึกถึงนะครับว่าถ้าผมยังทำงานบริษัททุกวันนี้นะ อาจจะเป็น ผู้จัดการโรงงาน นะครับหรือจะเป็น กรรมการผู้จัดการนะครับของบริษัทแห่งใดแห่งหนึ่ง นะเมื่อเทียบกับปัจจุบันนี้นะที่ผม ได้มาทำการพัฒนากระบวนการคิดให้เยาวชนนะได้มา นะครับ เอ่อ เป็นนักพูดนะ เป็นนักวิชาการอิสระนะที่ จะสามารถอิสระเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์ นะในเรื่องของการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินภูมิรัฐศาสตร์โลกและไทยเราเนี่ย เพื่อเป็นประโยชน์นะครับแก่คน กว้างขวางมากขึ้นนะกว่าที่ผมไปทำงานอยู่ในบริษัท นะไปทำงานบริหาร นะอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งนะสักมีคนสักประมาณห้าร้อยคนพันคนอย่างเงี้ยนะครับ ผมรู้สึกว่าตรงจุดเนี้ยผมมีความสุข นะเพราะว่าผมได้ทำในสิ่งที่รักและรักในสิ่งที่ทำ ทั้งในเรื่องของงานการสอน การพัฒนากระบวนการคิดเยาวชน รวมถึงการให้ความรู้นะครับวิทยาทานนะแก่สาธารณชนนั่นเอง แต่ที่สำคัญสุดก็คือสิ่งนั้นเนี่ยนะครับต้องเป็นบุญกุศลความดีงามนะ รวมถึงในเรื่องของนะครับนะที่ผมได้ พูดถึงนะครับแนวทางในการดำรงชีวิตนะบนทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ นะโดยเฉพาะนะการที่ ได้พูดถึงพุทธศาสนานะครับนะซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามีสาระสำคัญมากๆนะในชีวิตของคนทุกคน เพราะว่าด้วยความเห็นที่ว่าความทุกข์นั่นเองนะความทุกข์ นะความทรมานในจิตใจของมนุษย์นะซึ่งผมเคยผ่านมาเคยเป็นมานะแล้วรู้ซึ้งนะถึง รสชาติของความทุกข์ของความทรมานความสับสน นะความสงสัยในชีวิต นะจนวันหนึ่งก็พยายามนะครับแสวงหาคำตอบให้กับชีวิตตนเอง นะครับและสามารถนะที่จะเข้าใจนะคำสอนในพุทธศาสนา นะสามารถที่จะลดละความทุกข์ความทรมานในจิตใจตนเองได้ นะ ซึ่งแปลกนะครับนะหลายคนถ้าเป็นแบบผมเนี่ยนะมีการศึกษานะเล่าเรียนที่ดีนะจบวิศวกรรมศาสตร์นะจบปริญญาโทบริหารธุรกิจเนี่ย หลายคนก็คงมุ่งแสวงหานะครับในการสร้างความสำเร็จในชีวิตนะสร้างเงินทองมากมาย แต่ตัวผมกลับไม่ค่อยรู้สึกให้ความ สำคัญกับสิ่งนั้นมากนะ ผมเน้นที่ว่า ประกอบสัมมาอาชีวะนะครับเลี้ยงชีพตนเองได้และครอบครัว แต่ที่เหลือเนี่ยนะครับนะผมผมมุ่งไปที่ความสุข นะความสุขภายในจิตใจ เพราะฉะนั้นความสุขของผมก็คือการทำงาน นะความสุขของผมก็คือการได้ทำในสิ่งที่ดีงามนะสิ่งที่เป็นประโยชน์นะซึ่งผมเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นบุญกุศล นะนั่นก็คือการพัฒนานะครับกระบวนการคิดเยาวชน การดูแลเด็กๆนะครับนะ ให้พ่อแม่เขานะครับได้ มีลูกหลานนะครับที่มีสติปัญญา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือได้มาทำงานอิสระนะได้วิพากษ์วิจารณ์นะครับ ด้วยความอิสระเสรีภาพนะครับทางความคิด ในเรื่องของการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับไม่ได้เป็นไปเพื่อโจมตีใคร จริงๆแล้วทุกฝ่ายถ้าเกิดใครฟังในคลิปผมเนี่ยผมว่าได้ประโยชน์เพราะว่าผมจะชี้จากเหตุสู่ผล ผมจะชี้ถึงจุดอ่อนจุดเปราะบางในเรื่องของการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินภูมิรัฐศาสตร์โลกและไทยเรา เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่อคตินะไม่ว่าฝ่ายใด ไม่รักนะครับไม่เกลียดไม่กลัวแล้วก็ไม่หลงนะผมก็พูดไปจากเหตุการณ์นะครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะตามข่าว สิ่งต่างๆมันเกิดปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับผมเพียงแต่ผมเอามาวิเคราะห์เมื่อผมวิเคราะห์ผมก็เทียบเคียงกับประวัติศาสตร์ว่าสิ่งที่ผมมองเห็นอย่างนี้นะครับอะไรเป็นสิ่งที่คาดการณ์ได้ว่าอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต นะใช้สติปัญญานะครับในการมองโลกที่ผมเรียกว่ามุมมองบูรณาการเนี่ยเข้าไปมองนะเข้าไปวิเคราะห์ เพื่อให้เป็นวิทยาทานนะครับให้เป็นธรรมทานด้วยนะเพราะผมเชื่อว่าสิ่งนี้ นะเป็นสิ่งที่ดี สิ่งนี้เป็นบุญกุศล นี่แหละครับคือความสุขของผม เพราะฉะนั้นเมื่อผม ได้ทำสิ่งที่ผมรัก นะครับแล้วก็รักในสิ่งที่ทำเนี่ย แล้วก็มีรายได้นะครับเพียงพอที่จะดูแลตนเองและครอบครัว นะครับบริหารจัดการทรัพย์สินนะกระจายความเสี่ยงไว้ นะครับที่ จะพอเอาตัวรอดได้นะครับในวิกฤตนะเศรษฐกิจการเงินโลก ในรอบนี้นะครับ นะที่เหลือเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าการมา สร้างนะครับเอ่อเขาเรียกว่าความดีนะ การมา เล่าสู่กันฟังนะครับมา เอ่อเขาเรียกว่าแชร์แบ่งปันนะครับมุมมองบูรณาการในการมองโลกนะในการมองสังคม ในการมองเรื่องของการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงิน นะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะครับได้ฟังนะเป็นแนวทางนะแต่ว่าทุกท่านต้องไปพินิจพิจารณาก่อนนะครับนะ แต่หลายครั้งนี้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยตัวผมเองก็ทำนะที่ทำคลิปให้ดูแล้วนะมีการกระจายความเสี่ยงต่างๆนะมีการมอง เรื่องของภัยอันตรายต่างๆนะทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมไว้ด้วย มันสิ่งนี้จึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะให้เห็น นะว่าบางทีผมคิดนะไปถึงถ้าทุกวันนี้ผมยังทำงานอยู่บริษัท นะอาจจะเป็นผู้จัดการโรงงานนะสักที่หนึ่งนะหรือเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับสักที่หนึ่ง นะดูแล บริหารนะครับสร้างเงินทอง นะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผมสามารถทำออกไปสู่สาธารณชนนะในมุมที่กว้าง นะอย่างในช่องผมเนี่ยมีผู้ติดตามก็หลายหมื่นคนนะหลายท่าน ก็ได้ประโยชน์ได้ข้อคิดไป นะสามารถที่จะปกป้องตนเองและครอบครัวได้นะครับหรือว่าได้มุมมองข้อคิดนะครับในการบริหารจัดการชีวิตนะเพื่อความสำเร็จนะทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างเงี้ยนะ ซึ่งผมมองแล้วก็พอใจมันเป็นความสุข นะผมถึงไม่ได้เน้นสร้างเงินทองนะ บางคนนี่แปลกใจนะทำไมผมไม่ มุ่งเน้นสร้างเงินทองเยอะๆนะมากมายหาความร่ำรวยใส่ตัวนะทั้งๆที่อาจจะมีความรู้นะมีอะไรต่างๆนะเพราะผมมองว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยก็คือความสุขในใจ สุขที่ได้ทำงานที่รักรักในสิ่งที่ทำและที่สำคัญก็คือเป็นสิ่งดีงามเป็นบุญกุศลนะครับที่จะติดตัวเป็นอริยทรัพย์ไป จึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถฝากติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ